วันนี้เราอยู่กันที่งานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องใหม่ของไทยอีสานซอมบี้ค่ะทุกคนบอกเลยว่าบรรยากาศในงานเนี่ยเต็มไปด้วยนักแสดงแบบคับคั่งมากๆ
ยกกันมาแบบจัดเต็มทั้งพี่พีทพัชระ พี่ออกแบบ ถือว่าเป็นปีทองของนักแสดงทั้งคู่เลยนะคะปีนี้ และยังมีนักแสดงดาวรุ่งตลกเนี่ยตัวแม่มาอีก ทั้งพี่จตุรงค์แล้วก็พี่ตุ๊กกี้ และนักแสดงสมทบอีกหลากหลาย ในงานคือให้สัมภาษณ์กันฮากระจาย ขนาดไม่ได้ดูหนังยังตลกขนาดนี้ ถ้าเข้าไปดูแล้วมันจะตลกขนาดไหน
ความน่าสนใจของหนังเรื่องอีสานซอมบี้นั่นก็คือเรื่องนี้นะคะ บทภาพยนตร์ชนะการประกวดรางวัลของทางเมเจอร์มาด้วย เพราะฉะนั้นเราก็อยากดูเหมือนกันว่าถ้าเกิดคนไทยเนี่ยมีซอมบี้ขึ้นมาแล้วเกิดในภาคอีสานด้วยเนี่ยมันจะเป็นยังไง นี่ได้น้องนักแสดงคนเก่งจากเมอร์เดอร์เหรอมาร่วมเล่นด้วยนะ พี่ต้นหอมก็มา
อย่างที่บอกว่าเรื่องนี้จัดเต็มเรื่องนักแสดงมาก มีทั้งหน้าเก่าแล้วก็หน้าใหม่ และยังมีความฮากระจายซ่อนอยู่ในนี้แบบทุกแก๊ก รับชมได้แล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ ใครดูแล้วเนี่ย